สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูรถรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง MG สำหรับวันนี้มีข่าวออกมานะครับว่ามีการเปิดตัว MG ZS ขอบคุณที่มาด้วยสำหรับเว็บไซต์ car250.com เดี๋ยวทางกันเรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม ก็คือทางด้านเนื้อหาข่าวนะครับ เว็บไซต์ car250 มีการรายงานข่าว เกี่ยวกับเรื่องของข่าวคราวรถ New MG ZS ซึ่งถือว่าเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย MG นะครับ มีการเปิดเผยจากทางด้านของเว็บไซต์ของทาง MG โดยตรง ตามเนื้อหาข่าวนะครับเขาบอกว่าทางด้านของผู้ผลิตและจัดจำหน่าย MG ในประเทศไทยเนี่ยเตรียมเปิดตัว New MG ZS รุ่นใหม่นะครับ ที่มาพร้อมกับคำนิยามว่า Smart Up หรือว่า Smart SUV ที่เหมาะสำหรับชีวิต smart ของทุกคนนะฮะถ้าแปลเป็นภาษาไทย ในรูปแบบออนไลน์นะฮะผ่านช่องทางของทางด้านของ MG Thailand โดยตรงเลยนะครับ มีการกำหนดการแล้วนะครับ ว่าจะเปิดตัวในวันอังคารที่ 24 มีนาคม เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับทางด้านหน้าตานะฮะของทาง MG ตัวใหม่ ก็จะเป็นคล้ายๆที่อยู่ในรูปนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการเปิดตัวแล้วที่ฝั่งของทางประเทศจีนนะฮะ แต่ว่าทางด้านของ MG ZS เนี่ยที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดก็จะเห็นหลายๆส่วนนะครับที่ปรับใหม่ก็จะเป็นหน้าค่าตานะฮะแต่ว่าอันนี้คือเบื้องต้นเนี่ยที่เราเห็นนะครับ ก็จะเห็นเฉพาะส่วนของรูปร่างหน้าตาเป็นหลักนะครับ แล้วก็อาจจะเห็นนู่นเห็นนี่มั่งนิดหน่อย แต่ตัวของสเปครอดูวันที่ 24 ดีกว่านะครับ เพราะวันที่ 24 น่าจะเห็นอะไรมากกว่านี้นะครับแต่สำหรับทางด้านของรูปภาพนะฮะก็จะมีภาพหลุดที่เขาได้ทดลองวิ่งทดลองขับมาแล้วนะครับเดี๋ยวทางกันเรสซิ่งจะไม่ได้ทิ้งภาพนี้ไว้ดีกว่าเนาะสำหรับภาพหลุดนะครับ เพราะว่าภาพจริงๆของเขานะออกมาแล้วนะฮะทีนี้ทางด้านของMG เองนะครับ MG ZS เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางด้านของ MG ZS เนี่ยจัดว่าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มผู้นำนะครับในกลุ่มนี้เลยเรียกได้ว่าแทบจะเป็นเบอร์หนึ่งแบบเบอร์มานานมากๆแล้วนะครับ และส่วนสำหรับตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ยแน่นอนนะฮะว่าความคาดหวังทางด้านของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะฮะและรวมทั้งตัวผมด้วยนะ ผมว่าน่าจะมีอะไรเจ๋งๆออกมาอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสำเร็จของทาง MG ZS นะฮะที่เขาเปิดตลาดในประเทศไทยมานะครับว่าทางด้านของ MG ZS เนี่ยเขามีอะไรเด่นๆมั่งนะครับ สำหรับตัวของ MG ZS นะครับมียอดผลิตเนี่ยที่ทำตลาดอยู่ในประเทศไทยนะครับเป็นระยะเวลา 3 ปี มียอดผลิตอยู่ที่ 30,600 กับอีก 11 คันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลตั้งแต่เดือนธันวาปี 62 นะฮะ ผลิตทั้งหมดอยู่ที่ 30,000 คัน แต่ยอดขายสะสมเนี่ยอยู่ที่ 28,000 คัน ก็ตีซะว่า 30,000 คันนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ ได้รับรางวัลนะครับต่อเนื่องเลยสำหรับทางด้านของ MG ZS นะครับ แล้วก็เมื่อไวๆนี้เองนะฮะเมื่อปลายปีที่ผ่านมา MG ZS เนี่ยเขาได้เปิดเป็นตัว EV นะครับก็คือรถไฟฟ้า 100% ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ ทำให้ตลาดประเทศไทยเรานะครับมีทิศทางที่ดีขึ้นนะอันนี้จริงๆยอดขายเขา ต้องบอกว่าไม่ถึงกับสูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับรถตัวพวกธรรมดานะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านของรถไฟฟ้าด้วยกันเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์เลยนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้ายี่ห้ออื่นอ่ะอย่างมากก็ขายได้หลักร้อยคันอ่ะปีละ100คันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ MG ZS EV เนี่ยโอ้โหขายนู่นเลยฮะ ประมาณสัก 2,000 กว่าคันได้เลยนะครับว่าอย่างนั้นเพราะว่าตอนแรกเขาตั้งเป้าไว้ประมาณ 1,000 คันนะฮะแต่พอทีนี้ ขาย 1,000 คันเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับ 1,000 คันแรกเนี่ยก็เลย ต้องเพิ่มยอดขายขึ้นมานะฮะเปิดรับจองอีกเป็น 2,000 คันนะครับแต่ว่าเขาก็ขายไปผลิตไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่ารถในกลุ่มนี้ยังไม่มีสต็อกมากมายนะครับ แต่สำหรับ MG ZS นะครับแน่นอนนะฮะว่าเขามี จุดเด่นหลายจุดนะครับเดี๋ยวกันเรสซิ่งขออนุญาตนะฮะ พามาดูเนื้อหาข่าวของทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับเพราะว่าเขา มีบอกจุดเด่นๆนะฮะของทาง MG ZS ไว้ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นจากจุดแรกนะครับ MG ZS เนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ 789,000 นะครับอันนี้เป็นตัวที่ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาได้รีวิวมานะครับข้อแรกเลยเขาบอกจุดดีนะครับ วัสดุเนี่ยเขาบอกว่าจัดเต็มมาก ทำให้ดูดีมีความน่าสนใจนะครับในการใช้งานอันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อที่2เครื่องยนต์และเกียร์ พอใช้สำหรับอาศัยเครื่องยนต์รองรับ E85 แล้วนะครับเข้ามาเนี่ยมันทำให้รู้สึกประหยัดอย่างมากเลยนะครับสำหรับรถราคาเนี่ยใช้ E85 ได้ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ข้อ 3ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่านะครับพวงมาลัยไฟฟ้าทำงานเที่ยงตรงแม่นยำ ปรับน้ำหนักได้3ระดับนะครับเลือกเอาเองได้ว่าต้องการหนักต้องการเบาแค่ไหนนะฮะนี่คือข้อดีข้อ3นะฮะ ส่วนสำหรับข้อ4สำหรับข้อดีนะฮะช่วงล่างนิ่มนวลเซ็ตมาให้นั่งสบายเกาะถนนใช้ได้ ไม่ถึงกับเป็นขนาดว่าตุ๊กแกนะครับแต่ว่าถ้าใช้ความเร็วแล้ว ก็มีความมั่นใจพอสมควรสำหรับ MG ZS นะฮะ สำหรับข้อดีข้อ 5 คือเบาะหลังมีพื้นที่ที่ใหญ่นะฮะ มีความเพียงพอที่ใช้สำหรับการใช้งาน ข้อ 6สำหรับเก็บเสียงเขาว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับข้อ 6 นะครับจำเป็นต้องปรับปรุงสำหรับการเก็บเสียง ข้อ 7สำหรับระบบ iSmart สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย การสื่อสารนะครับกับแอปเนี่ยอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะฮะแต่สำหรับทางด้านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่าเฉยๆแต่ก็มีไว้ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีเลยดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะมีไว้ก็ดีประมาณนั้น สำหรับข้อสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่า panoramic sunroof นะครับแจ่มมาก หลังคากระจก ทั้งเกือบทั้งผืนนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะฮะไม่ถึง 800,000 แต่หาได้ที่ไหนนะครับนอกจาก MG ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับจริงๆนะฮะว่าสำหรับแบรนด์ MG เนี่ยเขาค่อนข้างจะจัดเต็มมากๆนะฮะสำหรับเจ้า MG ZS ซึ่งทางด้านก่อนหน้านี้นะฮะทางเราก็มองว่าทางด้าน MG เนี่ยเป็นแบรนด์น้องใหม่ในตลาดประเทศไทยนะฮะไม่น่าจะสร้างยอดขายอะไรได้มากมายน่าจะแบบค่อยๆเลี้ยงตลาดไปเรื่อยๆค่อยๆเกาะตลาดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทีนี้พอสรุปยอดขายออกมานะฮะในช่วงปีที่แล้วสำหรับ MG ZS เนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมาเป็นผู้นำนะฮะในกลุ่มรถตลาดกลุ่มนี้เลย แซงทั้ง MG แซงทั้งนะฮะ Honda นะครับพวก Honda พวก Toyota ขึ้นมารั้งเบอร์หนึ่งเลยนะครับแบบชิวๆเลยว่าอย่างนั้นนะฮะและมีท่าทีว่าจะเกาะตลาดนี้นะฮะแล้วครองตลาดนี้ไปได้อีกยาวเลยนะฮะเพราะว่าขนาดตัวเก่าเนี่ยตัวหน้าตาอย่างนี้นะครับยอดขายยังขายดีต่อเนื่อง ถ้าทันทีที่ทาง MG เปิดตัวใหม่ออกมานะครับทางการเรซซิ่งก็มั่นใจว่า เขาน่าจะมีจุดเด่นมากๆนะครับที่จะมาเจาะตลาดในกลุ่มนี้ได้นะฮะ คือจุดเด่นสรุปเลยนะครับทางการเรซซิ่งสรุปจุดเด่นให้ก็คือ อุปกรณ์หลายๆอย่างแล้วก็ออปชันหลายๆอย่างเนี่ยมองว่ามีเพียงพอนะครับสำหรับราคาที่ได้ ตั้งมาเนี่ยอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทซึ่ง ราคาเนี้ยตลาดเนี้ยคู่แข่งแหมต้องบอกว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับก็จะมีสู้ได้อยู่เจ้าเดียวละทางด้านของ Chevrolet Captiva อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าต้องมี Captiva ไอตัวที่ลดราคาเหลือ 490,000 นะครับถึงจะสู้ได้ว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นตัวที่เขาตั้งไว้เดิมอยู่ที่ 900,000 ถึงล้านกว่านะฮะ แหมต้องบอกว่าราคาตั้งมาสู้เจ้า MG ZS ไม่ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการเปิดตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวการเลซิ่งจะพยายามเก็บรูปภาพมาให้ดูอีกนะครับและส่วนสำหรับข้อมูลทางด้านเทคนิคต่างๆวันนี้อาจจะยังไม่มีอะไร เพิ่มเติมมากมายเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งอะไรมานะครับแล้วก็เห็นแต่รูปร่างหน้าตามั่งนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็เห็นได้ว่าสำหรับหน้าตาเขาเนี่ยเปลี่ยนไปพอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็น all new นะถ้าความรู้สึกผมเองนะ ผมยังมองว่ายังคล้ายๆเดิมแต่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าข้อมูลผมเห็นเป็นภาพแรกนะครับไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวจะพามาดูหลังจากนี้แล้วกันเนาะถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ที่ทางสำหรับ MG นะครับเขาขยับตลาดขึ้นเรื่อยๆว่างั้นนะฮะก็ทำให้คู่แข่งเจ้าอื่น active ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราต้องจับตาดูนะครับว่าน่าจะมีตัวอะไรพิเศษมั่งนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรพิเศษนะฮะฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะว่าสำหรับตัวนี้น่าสนใจแค่ไหนนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ